เอ้ย อืมตื่นมาในห้างอีกแล้วแม่ไม่คิดจะเปลี่ยนห้างเลยเฮ้ยโอ้โหว้าวนี่มันคุกในห้างอีเกียนี่หว่าแม่อย่างนี้ก็ปลอดภัยนะสิวะแบบว่าไปจับพนักงานเข้ามาในนี้เราก็ปลอดภัยแล้วแถมยังมีเอ่อชั้นแล้วเอ้ย อันนี้คุณเป็นใครครับผมใช่เอ่อคนที่เปิดคาเฟ่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ <chuckles>
อ้าว <laughs> ทำไมคุณเลิกเปิดคาเฟ่อะ
มันไม่รุ่งครับมันไม่รุ่ง
อ๋อแล้วก็มันไม่ปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
คุณก็เลยมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรออันนี้คือคุณแบบยังไม่ได้จับมาสักตัวหรือว่าคุณปล่อยมันหลุดหนีไปเนี่ย
ใช่เลยใช่เลย ยังไม่จับครับยังไม่ได้จับ
อ๋องั้นผมขอสมัครเป็นลูกทีมของคุณได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลย
โอเคงั้นผมขอแบบสมัครเลยนะครับผมแล้วมียศอะไรให้ผมไหม
คนทำความสะอาดครับ
ฮะ <laughs> ตอนคาเฟก็เป็นคนทำความสะอาดอันนี้มาเป็นคนทำความสะอาดอีกเหรอครับโอ้งั้นโอเคครับตกลงก็ได้
โอเคครับโอเค
สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน XD
ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดเทอมทุกๆท่านกันด้วยนะครับใช่ไหมตะวันตะวันจะเปิดแล้วยังวะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> ยังไม่รู้แล้วก็ผมยังคิดว่าน่าจะเปิดเทอมกันทุกคนแล้วนะครับก็เอ่อก็ว่างๆก็มาดูได้นะครับเพราะว่าผมจะลงช่วงประมาณช่วงเที่ยงนะครับก็คือช่วงพักเที่ยงของน้องๆทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพวกผมเนี่ยก็มาอยู่ในห้างอีเกียอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นห้างสุดแสนจะธรรมดาแต่ อี พี นี้ไม่ธรรมดาตรงที่โอ้หน้าตะวันน่ากลัวจังวะ <laughs> เอาเรามากับคนที่เปิดร้านคาเฟ่แล้วไปไม่รอดนะครับผมก็เลยผันตัวมาเป็นเขาเรียกว่าผู้คุมขังคุกทรโหดสุดโหดอันนี้นะก็คือถ้าคุกนี้นะครับถ้าพนักงานเข้ามาแล้วไม่มีทางออกไปได้เลยนะแน่ก็ไอ้ผู้คุมครับเปิดคุกให้ผมหน่อยผมไม่มีกุญแจครับโอเคนะครับพอเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บปั๊บโอ้โหมีที่นั่งอะไรมากมายซึ่งไม่มีทีวีนะพนักงานก็จะแบบโอ้โหเอาทีวีมาทีวีมาซึ่งห้องผู้คุมของเราก็อยู่ฝั่งนี้นะตะวัน <laughs> เอาเปรียบพนักงานนี่มีโซฟาตัวนี้ก็มานั่งดูทีวีโอ้มันรู้สึกว่าจะมืดมากๆอ่ะดูสว่างขึ้นมาแล้วแหมท่านผู้ชมจะได้ไม่ปวดตาไงโอเคนะครับพอเข้ามาตรงนี้แอร์คุกตรงนี้คุกตรงนี้กับตรงนี้มีความต่างกันยังไงฮะคุณผู้ผู้คุมครับผม
ไม่รู้ครับ
อ้าวไม่รู้เป็นคนสร้างแท้ๆไม่รู้ได้ไงวะ <laughs> ก็นะครับก็มาเริ่มเอ่อ
มันอย่างจะรู้ไง
เริ่มจับกันเลยงั้นวางแผนนะครับท่านผู้คุมครับก็คือเนี่ยจะให้ผมเป็นตัวล่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนทำความสะอาดเนี่ยมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยคุณเป็นผู้คุมคุณมียศใหญ่ไงคุณสั่งอะไรผมก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ง่ายซะด้วยโอเคนะครับผมก็จะวิ่งล่อพนักงานเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งเข้าไปส่วนผู้คุมก็จะปิดประตูขังไว้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าขังพี่นะตะวันไม่เอานะถือว่าสร้างนานมากๆเลยนะคุกเนี่ยรู้เปล่าเออแล้วก็พนักงานน่าจะปีนขึ้นมานะ <laughs> รั้วตรงนี้สามารถแหกได้นะครับถ้าพนักงานเขาเก่งเจ๋งจริงนะ งั้นเรารอคืนต่อไปดีกว่าแบบมันจะได้เป็นคืนแดงไงมันจะได้แบบมี
เออคอนเทนต์
เอส ซี พี ตัวเป้งๆออกมาแล้วเราจับไงถ้าเกิดว่าจับลูกกระจอกออกมาเนี่ยมันแบบจับมันมันไม่คุ้มอ่ะก็คือแบบเออเปลืองพื้นที่คุกของเราเปล่าๆนะ แล้วก็นะครับตอนนี้พวกผมเนี่ยก็ได้ทำการรอเวลาที่จะไปถึงตอนกลางคืนจะได้วิ่งไปจับพนักงานนะเฮ้ยพี่กลัวว่าพนักงานจะวิ่งเข้ามาตรงนี้ว่ะแบบมันอาจจะแบบยึดคุกของเราก็ได้นะมันมีเยอะกว่าไง <laughs> เรามีแค่สองคนแล้วมันเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันยึดคุกของเราเราอาจจะไปอยู่ข้างในนั้นแทนมันก็ได้นะ ว้าวว้าวไปเลยครับคุณผู้ผู้คุมครับคุณต้องเป็นคนแบบรอเฝ้าตรงนี้โอ้โหวิ่งเร็วซะด้วย มาเข้ามาแล้วปิดครับผม
ปิดไม่ทันปิดไม่ทันไอ้เหี้ยแหละ
มามาเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยยึดเออยึดยึดยึดห้องขังเอ้ยทิ้งบันไดก่อนผู้คุมครับ
เฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่โอเครอเข้าไปรอเข้าไป
เร็วเร็วเร็ว
มามามึงไม่มาทางนี้ละต่อยต่อย
มันไม่ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เฮ้ย ถอยถอยถอย
เอาถอยแล้วถอยแล้วโอเค
เฮ้ย
ว้าวว้าว
โอ้ โห
ว้าว
โอ้
ว้าวสำเร็จแล้วหนึ่งตัวก็โอ้ถือว่าเจ็บเอาเรื่องเอ้ยลืมปิดคุกไอ้ตะวันผิวปากทำไมล่ะเฮ้ยลืมปิดคุกเรียบร้อย <laughs> ปิดคุกขอแบบปั๊มยาหน่อยแล้วกันนี่นะครับ
เกือบตายเชี่ย
ข้างในก็จะมี ลูกเทพสองตัว <laughs> โอ้จะจะสว่างละจะสว่างละถือว่าให้เราตั้งหลักพอตัวนะ แม่ถือว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะตะวัน <laughs> มันมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดเลยว่ามันแบบค่อนข้างที่จะเจ็บตัวนะครับว้าวอยู่ในคุกไปโง่นี่เอาแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากเอาเข้าไปอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่ต้องทำไงวะ
แบบต้องจุกไงต้องจุกไงแบบปุ๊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 บแบบลบหลีกแทรกซึม
ต้องจุกใช่ไหม โอ้โห สามตัวไหมต่อคุกสามตัวสรุปแล้วเนี่ย อี พี นี้ก็คือน่าจะหกตัวไหมตะวัน <laughs> หรือว่าห้าตัวก็จะไม่ไหวแล้ววะ
เอาหกตัวเลย
<laughs> โอ้โหขนาดตัวเดียวนี่ก็ยังเกือบจะซีแงแก่นะแบบบ้องเท่งเดสมอลเล่ไปเลยไม่ไงก็คือช่วงนี้นะครับหลายคนก็กำลังจะเปิดเทอมกันนะครับก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับอันตรายนะโควิดมันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะโอ้โห ค่ำแล้วถึงเวลาที่ตำรวจสองนายนี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในห้างหลังนี้โอ้โห
โอ้ย
มันดุจังอะ ดุจังอะเฮ้ยน้องนอนเงียบๆไปพี่ผู้คุมเอ้ย เฮ้ยทำไมตีแล้ว <laughs> พี่ผู้คุมสายโหดลงไปลงไปโอเคมาตะวันพี่เริ่มไปล่อนะมาเปิดกล่องนี้ตะวันมาเปิดกล่องนี้ผู้คุม
กองไหนกองไหนเนี่ย
กล่องนี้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 อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพี่เอาไปล่อ
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
พี่ว่าบรรยากาศข้างในคุกมันน่ากลัวข้างนอกอีกนะ
มันมาแล้ว
<laughs> ดูมืดๆดูน่ากลัว
มันมาแล้วพี่โอ้ข้างหน้าข้างหน้าสองตัวเลยพี่
โอ้โหโอ้โหนี่ไงโอ้วิ่งเต็มหน้าคุกเลยตอนเนี้ยงั้นพี่ขอเพิ่มไฟหน่อยแล้วกันตัวเนี้ยมันดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนี่ยครับโอ้
แหกไม่ได้หรอกแหกไม่ได้หรอก
สว่างแล้วสว่างแล้ว โอเคคืนนี้ถือว่าปล่อยไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีเอ่อนักโทษสุดทรหดสองตัวมาดักหน้าคุกของเรานะตรงเนี้ยสวัสดีเพื่อนโอ้โหไม่น่าเรียกเพื่อนเลยน่าจะเป็นพี่นะตัวใหญ่กว่าพี่หลายเท่าเลยแต่ว่า
กินนมไหมกินนมไหม
<laughs> มันตัวใหญ่จังวะโอ้โหรู้สึกว่าเสบียงแล้วก็อาหารข้างในของเราจะเริ่มถดถอยว่ะมันจะถึงหกตัวเปล่าวะ
กินนมไว้
<laughs> รู้สึกว่าจะยากแปลกๆเออเฮ้ย
เอาเยอะแหละ เออ มาเลยมามามาพร้อมแล้ว
ค่ำแล้วครับผมคุณผู้คุมตะวัน
พร้อมแล้ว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 
โอเคงั้นให้ผมที่เป็นคนเอ่อทำความสะอาดออกไปสินะ
ใช่ใช่
โอเคเงินเดือนผมเท่าไหร่เนี่ยจ้างผมออกไปเสี่ยงตายอย่างเงี้ย
รู้รู้กันอยู่ยี่สิบบาท
<laughs>
มันมาแล
มาแล้ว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 มามามันมันเล็งพี่อยู่เว้ยตะวันแวบโอ้ติดเลยติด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 
้ว เออเขา โอ้โหแย่โอ้โห
โอ้โห มามามามันเข้ามายังโอ้โห
ให้มันเข้าให้มันเข้ามาก่อนให้มันเข้ามาก่อน
โอ้โห โอ้โหพี่รอให้มาดิ
เอาเย็นแล้วเอาเย็นแล้วเอาเย็นแล้ว
<laughs> ไอ้แย่ละไอ้แย่ละมันจะยึดคุกเออพี่พรางตัว
ผมแตก
ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะยึดคุกโอเคตรงนี้โอ้เปิดห้องผู้คุม
มันมันมันจะช่วยมันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อน
เออ ไม่นะ
โอเคแล้ว
งั้นแสดงว่าพี่ต้องคุ้มกันอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้เขามาโอเคสว่างแล้ว <laughs> แม่ผู้คุมทำไมของเรามันอ่อนหัดขนาดนี้เออปล่อยเอ้ยตรงนี้มันเข้ามาเองตะวันล็อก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 โอเคเราได้มาสองตัวแล้ว
เกลียวกราดเก็บไปแล้วเกลียวกราด
<laughs> ก็ดูไว้นะครับน้องๆคนไหนที่ชอบขอมาว่าพี่ทำกรงขังพนักงานหน่อยพี่ทำคุกขังพนักงานหน่อยพี่ดูเอาว่าพวกพี่เก่งขนาดไหนถึงไม่อยากทำไงเฮ้ยจะค่ำแล้วโอเคนะครับค่ำแล้วตรงคุกตรงนี้ตะวันมาเปิดคุกตรงนี้รอเลยพี่จะล่อเข้ามาแบบเยอะๆเลยนะโอเคตะวันพี่คิดว่าเออนี่นี่เราต้องปิดตรงนี้ไว้ตะวันเราต้องปิดตรงนี้ไว้นี่เข้ามาตรงนี้แล้วตะวันรอ standby ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอ่อล่อเข้าไปแล้วตะวันเอ่อรีบมาปิดกรงเลยนะปุ๊บเดี๋ยวพี่จะยอมเสียชีวิตโอ้โหโอ้โหอ๋ออ๋อหลุด
พี่ลากมันทำไมอะพี่ลากมันทำไมพี่ลากมันทำไม
อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้ปิดก่อนปิดกรงก่อนปิดกรงก่อนโอเคปิดเลยปิดเลยปิดเลยเอ้าโอเคโอเคพี่จะล่อเข้ามาได้แค่ตัวเดียวแล้วก็กดต่อยไว้เนี่ยเวลาจะหมดแล้วโอเคถือว่าดีมาก
เดี๋ยว ยังครับ
โอ้เจอมาแล้วครับผมตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งครับผมล่อมาแล้วครับโอ้หัวใจเต้นตึกตักโอเคโอเค
เฮ้ยโอ้ยมันออกมามันออกมา
โอเค โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอย่างนี้
เอ้า มันหลุดได้มันหลุดได้มันหลุดได้
หนีแหกคุกหรือพนักงานแหกคุกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหแหกไปสองโอ้คุกนี้มันไม่เห็นโหดสมชื่อเลยอ่า อี พี นี้ผู้คุมทำไมนูบจัง <laughs> น้องๆหลายคนอาจจะดูแล้วแบบว่าโอ้พวกพี่นูบจังฮะพวกพี่นูบจังฮะก็ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยคือไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆการจับพนักงานนี่มันยากจริงๆใครบอกง่ายลองมาเล่นดูนะมาดิไอ้พวกนักโทษที่ชอบแหกคุกเข้าคุกมารับกรรมซะโอเคโอ้โหเยอะซะด้วย
อ่อนให้อ่อนให้
<laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ต่อยแรงต่อยแรงต่อยแรงหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาดิเข้ามาดิเออ
มันมาหาผมมันมาหาผม
แต่ว่าตะวันต้องไปเอ่ออยู่ข้างในนู่นเลยนี่หว่านี่ไงมาดิมาสิไม่มาวะตะวันต้องเข้าไปอยู่ข้างในเลยตรงเตียงอ่ะโอเคโอเค <laughs> ขังพี่ได้ไงเนี่ยพี่ไม่ใช่นักโทษนะเฮ้ย
เออ
โอเคน่าจะเป็นวิธีปลอดภัยที่ผู้คุมอย่างเราจะปลอดภัยอยู่อยู่นี่ไปก่อนรอสว่างรอสว่าง โอ้ไม่ไหวเอ้ยไม่ใช่อุ้ยอุ้ยเข้ามาได้ไงนี่อู้มันเข้ามาได้ไงวะโอ้ชีตโอ้กำลังจะขโมยอาหารกิน
กูแตก กูแตกกูแตกกูแตก
แตกคู่เหรอต้องวิ่งแล้วโอ้โหพันกว่าเมตรนี่นะครับก็จะเป็นสภาพของผู้คุมที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรเลย
<chuckles>
<laughs> แบบว่าจับฉลากมาเป็นผู้คุมนะครับผู้คุมสองคนไม่ใช่ดีกว่าใครเป็นจะบ้าเอาผู้จัดการคาเฟ่มาเป็นผู้คุมว่าถามจริงมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละน้องๆชอบเห็นแบบนี้เหรอ <laughs> ส่วนพี่ก็เป็นพนักงานอุ้ย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
อุ้ย อู้วิ่งตามพี่มาเลยโอเคถึงคุกพอดีนะครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วอชโฟวอชเฮาวอเฮลปิดปิด <laughs> เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย <laughs> มืดแล้วเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะเฮ้ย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 ไอตะวันตะวัน <laughs> ตะวันเงียบเลย <laughs> วิ่งแล้วเงียบเลย
อ้าช่วยด้วยแม่จ๋า
อู้หนืดโอ้หนืดมาก อู้ชีดจะสว่างแล้ว
จะตายแล้ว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 ช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อู้ โอ้พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วโอ้หลบหลังทีวีเหรอ <laughs> นี่มันเทคนิคอะไรกันวะ <laughs>
เออ
เฮ้ยผู้คุมเฮ้ยผู้คุมตะวันร่วง อ๋อคืนหมอกโอ้ยกูโชคดีจังเหรอเฮ้ยโอ้ โอ้แตก <laughs> โอ้พี่ได้ยินเสียง excuse me excuse me เต็มคุกเลยโอ้โห โอ้ชิตโอ้ปิดโอ้โอ้ โอ้
จะตายจะตาย
โอ้โอ้ดูโอ้โอ้โหวิ่งเข้ามาเจอตัวโอ้คุกคุกไปแล้ว <laughs> เหมือน
อ้าช่วยด้วยแม่จ๋า
โอ้ โอ้โอ้คุกโอ้คุกโอ้สว่างโอ้ โอ้ชีต
เออ
<laughs> โอ้ชีตเมื่อกี้พี่เห็นมันแบบวิ่งเข้ามาในคุกแบบฟุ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 บเลยโอ้ <laughs> แม่เหมือนที่พูดไว้ต้นคลิปเนี่ยผมก็คือเราเนี่ยอาจจะโดนยึดคุกแล้วก็มันอาจจะจับเราไปขังไว้แทนก็ได้ <laughs> พี่ว่า <laughs> พี่ว่าลองสลับฝั่งกันไหมแบบเราไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ยแล้วให้พนักงานอยู่ฝั่งเนี้ยเออพี่ว่ามันน่าจะกันเราปลอดภัยมากกว่านะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่แหละ <chuckles> เริ่มไม่ใช่แล้ว
<laughs> รู้สึกว่าฝั่งนี้เนี่ยครับก็รู้สึกว่าจะป้องกันพวกผมไม่ได้เลยรู้สึกว่ากรงเนี่ยรู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่า บั๊กเออบั๊กเออโอ้ฝั่งนี้โอ้
มัน มันดีบักเออ
โอ้ อุ้ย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 จะตายจะตายโอ้จะตายเอาโอ้วิ่งโอ้คุกไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> ไปเปิดคาเฟ่ดีกว่าไม่ปลอดภัยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบจุโอ้โหเต็มเต็มบ้านเลย โอ้โอ้ชีตอู้ เออ <laughs> เอานั่นแหละหลายคนที่แบบอยากเห็นเราแบบเปิดคุกไงเป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยจะหนี <laughs> ถ้าคุณทำแบบนี้แสดงว่าคุกของเราไม่ปลอดภัยนะฮะถ้าคุณทำแบบเนี้ย
<chuckles> เฮ้ย
โอ้โหอุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ลงไปสิผลักไม่ได้ด้วย มันทำอะไรอ่ะทำไมผลักไม่ได้วะนี่ไงลงไปได้ โอ้สว่างแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ปิดเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเอ่อผู้คุมตะวันก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเออลงมาเรามาปิดคลิปกันก่อนเออสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมดูแลกันสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ย จะเปิดเทอมแล้วนึกว่าจะหยิบมาให้พี่แหมดีใจหมด <laughs> เราจะเปิดเทอมแล้วนะครับก็ระวังเรื่องโควิดอะไรด้วยนะครับก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้พวกผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ คุกสุดโหดนี่นะครับก็ผู้คุมไม่โหดนะหมายถึงนักโทษโหด <laughs> ไปจริงๆแล้วสำหรับวันนี้บายนะผมไปละว้าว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 